เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้าย อยู่กันในเกม Slither.io นะครับหรือเกมเจ้าหนอนน้อยนั่นเองนะครับเจ้าหนอนหรือว่าไส้เดือนวะ <laughs> ไส้เดือนมากกว่าผมว่านะไม่เหมือนหนอนเลย ตัวยาว ยาวโคตรอ่ะ ตอนนี้ก็ผมไม่ได้เล่นในเกมนี้มานานแล้วนะรู้สึกว่ามันจะมี skin มาเพิ่มเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรวะ ประมาณว่าธาตุไฟอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เนี่ยสีสวยขึ้นเยอะเลยโอ้ยมีผึ้งด้วยมีผึ้งหนอนผึ้ง อันนี้อะไรวะงูน้ำหรือเปล่า งูดาวนี่ดาวเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> มันยังหลายลายยังวะเอ้ยนี่งูเอเลี่ยนตาเดียว ชาเขียวหนอนชาเขียว ไอ้นี่ตัวจิ๊กซอว์อันนี้เคยเล่นแล้วนะก่อนหน้านี้ อ๋อ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนเล่นในโทรศัพท์ผมเล่นในโทรศัพท์ด้วยล่ะมันมีหนอน Google Play ด้วยนะ แต่ในนี้ไม่มีว่ะเฮ้ยอ้าวมาได้ไงเนี่ยอยู่หลังๆเหรอ นี่อยู่ดีๆก็มาเนี่ยตัวนี้เมื่อกี้เลื่อนไม่เจอนะ หนอนยิ้มก็มีโอ้โห นี่ไงหนอนกำปั้น เอ้ายังไงวะ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อมันอยู่อีก เอ้ยหนอนยิ้มหนอนยิ้มน่ารัก <laughs> โอเค คุณผู้ชมก็2 วันที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงคลิปแล้วเนื่องจากติดธุระนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับก็เดี๋ยวแฟนอาร์ตก็เราชมกันได้เลยผมอัดมา2คลิปก็ วันละคลิปแล้วกันนะครับบ่อยโอเคครับก็ วันนี้เอาเกมนี้ไปก่อนนะบอกไปก่อนเดี๋ยวอัพคลิปเสร็จเดี๋ยวปล่อยให้เลยอาร์คอะ Survivor Evil นะครับก็เริ่มกันเลย การเสียเวลา <laughs> มายิ้มเชียว แหลกไว้เนี่ยยานะยายายาเยอะจักจักจักไอ้เยอะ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  เอ้ยโคตรน่ารักอ่ะดูมันยิ้มดิเฮ้ยไอ้นี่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 ไอ้ลูกไอ้นี่ตุ๊บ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 นี่ได้กิน ตัวกูหดพอดีเลยหดพอดีพอดีอ่ะหดพอดีอ่ะพอดี เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะ มันยิ้มดิ จะกินไอ้เม็ดนี้ไอ้แสงเนี่ย มัน เห็นเขาว่ากันว่ามันจะทำให้ยาวไวขึ้นนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะ ยาวอย่างเดียวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ แต่อย่างนี้ต้องกินเพื่อนนะครับ ตอนนี้คะแนนผม200เอง อันดับหนึ่ง 80,000 เล่นยังไงวะ 80,000 ไอ้สีเหลืองมันจะล้อมผมนี่ว่าจะเอาเหรอจะเอาไป โอ้ย ลื่นลื่นมือลื่นมือลื่นเอามา ในเมื่อเกมมันยังไม่จบเราก็ยิ้มได้ตลอดครับ ดูครับหนอนยิ้ม เพื่อนไปไหนหมดวะ กินจุดไปพางครับฟาร์มก่อนครับตอนนี้ ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ที่หนึ่งก็อาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ความฝันเรา คงไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ ดูในแมปข้างล่างมีแมปด้วยครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าเผื่อเจอเพื่อน ดักกินเพื่อนดีกว่ากินจุดมันไม่มันไม่อร่อยเลย เนี่ยทีละนิดเองนี่ โตอยู่แต่ว่าโตทีละนิด มันต้องเวลแบบนี้มันต้องเก็บเวลแบบนี้เข้าใจไหม ฮือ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 เล่นในโทรศัพท์นี่ยากกว่านี้เยอะ สีเหลืองอะไรอะไร เจ้าเหรอเจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหม ยังไงยังไง ยังไงยังไง มาโอ้ ไปไล่กันหน่อยแล้วมันจนเองโอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เหมือนว่าโฆษณาเอ้ยใครตายวะ เกมนี้มีโฆษณาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเหมือนว่าคนเล่นมากเขาก็อาจจะมีการ ฝากโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอตัดออกไปแล้วกันนะเมื่อกี้ก็คุณผู้ชมคงไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมตัดออกไปแล้ว กูจะพูดทำไมวะ <laughs> ไอ้ นี่ไง นี่ไงเอ้ยไอ้เม็ดนี้ไอ้เม็ดนี้ไอ้เม็ดนี้กินเม็ดนี้ครับยาวไวครับ เป็นไงไอ้น้อง มันมีเล่นกับบอทด้วยนะในโทรศัพท์อ่ะ แล้วบอทนี่โคตรไม่กว่าคนอีกผมว่าคนนี่ฆ่าง่ายกว่าอีกนะเนี่ยคนก็ไอ้สีแดงมึงไอ้จ๊กจ๊กเตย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  ล้อมครับล้อมครับ โอ้ เสียโม่อีกแล้วกู ทำไมกากอย่างนี้ พยายามบอกตัวเองว่า ใจเย็นๆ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 กินจุด อยากยาวไวๆอยากยาวไว อยากยาวต้องทำยังไง อยากยาวก็ต้องทำอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ ไม่สู้แล้วตัวหดแล้ว ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บ สีม่วงนี่ไง เสร็จเราครับสีม่วง เป็นไงเล่า หนอนไส้เดือน ไส้เดือน เสร็จกูเสร็จกูเสร็จ นี่ไง อย่ามาเล่นกับพี่ไอ้น้อง สเต็ปมันคนละขั้นกัน เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจื้อจื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  จะเอาเหรอนอนยิ้มนะเว้ย ตัวหดหมดพอดีไม่เอาไม่เล่นกับมันแล้วตัวนั้น มันกวนตรีนเนี่ยมันกวนตรีน กวนกวนกวน กินมันเอ้ยอย่าเอ้ย เฮ้ยเลี้ยวไม่ทัน โอ้เปลี่ยนนอนดีกว่านอนนี้ยิ้มมัน อุบาทเกินไป <laughs> เอานอนกำปั้นดีกว่าเผื่อเราจะได้ชกใครบ้าง ชกมัน เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตัวเล็กเหมือนเราเลยนาย นายไปไหน อย่าไปทางนั้นมันอันตราย นายรอเราด้วย เฮ้ยออกมาจากไหนเนี่ย นี่กินเลยเฮ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เรามี ความฝันที่จะดักเอามึงไปชนตัวใหญ่ทำไมวะอาจจะแหลกนะฮะ นี่ครับตัวใหญ่เราต้องดักหน้าตัวใหญ่ โอ้ ยอย่าเลยกะนิดเดียวเองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สงครามยังไม่จบเราก็ต้องไม่หยุดครับ กินจุดกินจุดคราวนี้จะใช้สมาธิและจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะ จะไม่ตายง่ายแล้ว <laughs> เหรอ กินจุดกินจุดกินในจุดนี้ทีไรมีแววมี ลางสังหรณ์ว่าเราจะคึกทุกทีเลย แบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือ โอ้ย ตายอีกแล้ว ไม่กด เฮ้ยใครตายตรงนี้ใครอึทิ้งไว้ กินแม่งเลย ไปหาเพื่อนตัวใหญ่ๆดีกว่าเราจะได้ไป ทางลัดอะแบบทางลัดไม่ต้องเที่ยวมาฟาร์มอยู่แบบนี้ ตัวใหญ่ นี่ไงมาแล้ว ชื่ออะไรเอ่ยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยของกูของกูของกูเรียบร้อยครับหวานเปล่าคุณผู้ชมครับ คะแนน700แล้วตอนนี้ นี่ครับ โอ้โหเอ้ยสีส้มสีชมพูมาตายด้วยเมื่อกี้ เป็นไงครับทีนี้ตัวเล็กก็ไม่ขนามือ <laughs> เรียบร้อย นอนกำปั้นเนี่ยมันช่างดีอะไรอย่างเงี้ย สีเขียว จีเมโจได จีเมโจไดเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราตั้งตัวได้แล้วครับ 1,500 แล้วนะครับ ทั้งใหญ่และยาวนะตอนนี้ปานกลางแล้วนะครับอยู่ในขั้นปานกลางยังไม่ขั้นไฮเลยนะครับ เจ้าตัวนั้นน่าจะเป็นเหยื่อของเราได้นะครับ ผมจะไปล้อมรอบมันนะครับ คงไม่ฉลาดหรอกนะ ไม่ใช่ว่ามันตัดหน้าผมนะ เรียบร้อยครับโดนแล้วครับตัวนี้ แกจะรอดได้หรือไม่ เอ้ยมันพยายามเอ้ยอย่าอย่าอย่าเกือบไปแล้วอะเกือบตายเกือบเสียโม่กับตัวเอง นี่ครับผมพยายามรัดมันไว้ อย่าเอาหัวไปชนตัวมันแล้วกัน โอ้เรียบร้อยครับเอ้นี่ไงการกินปลาใหญ่กินปลาเล็กเอ้ยงูใหญ่กินงูเล็กเนี่ยครับ มันต้องรัดทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตอนนี้ได้ 1,600 แล้วนะครับ ชุบชับชุบชับตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตับ เพื่อนไปไหนหมดวะ ดูในแมปเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ซ้ายบนนะครับก็ มาทางนี้แล้วกันเอ้ยจุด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 อย่าหนีอย่าหนีตัวเล็ก เรียบร้อยเอามาชนเองยอมหรือไง อาจจะแหลกหรือเปล่าแหลกหรือเปล่าเป็นไปได้ว่าแหลกนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับ เราจะไม่คิดว่าเขากากนะครับคิดว่าเขาแหลกแล้วกัน จุดอีกแล้วจุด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 นี่ไง2จุดนี่ไง ยาวไวนะครับ ยาเร่งยาวนะอุ้ยตัวนี้มันใหญ่มากโอ้โหตัวสี แดงขาวเนี่ยใหญ่มาก โอ้ยสายลุงมึง เอ้ยเปลี่ยนนอนแล้วกู อียิ้มไม่ต้องเลยมึง นอนไฟดีกว่ามาไฟเยอร์ไฟเยอร์ เมื่อกี้อยู่กลาง map ใช่ไหมไอตัวยาวอะ ไอ้นี่ต้องการอะไร อย่านะอย่านะตัวเล็กไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเสือกเลย เราเลือกกินเฉพาะตัวใหญ่รู้เปล่า กินก็ได้ ถ้ามันอร่อยกินก็ได้สีแดงเพิ่มพลังธาตุไฟ ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> ไหนว่ามีแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ไปไหนหมดเนี่ย นี่ไงมีคนตาย มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยอเมริกาใหญ่ อเมริกามันใหญ่อย่างนี้นี่เอง <laughs> ใส่บิ๊กเลย โอ้โห สมชื่อจริงๆ ฝรั่งนี่มันใหญ่จริงๆนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย โอ้ย โอ้โห ไอ้สายลุง ขอกินหน่อยได้ไหมอะเรียบร้อยไอ้สายลุงตายสายลุงตายของกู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 ไม่ให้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  โลภกับโลภโลภโลภสายลุงตายหวานปากหมดแล้วไง เฮ้ยสีม่วงสีม่วงเอ้ยนั่นไงนอนเพสโต นอนเพสโต มันน่าจะเล่นในโทรศัพท์แน่เลยเจ้านั้นเอ้ยอย่าดิ อย่า เราจะล้อมมันครับไอ้ตัวนู้นมันจะล้อมผมครับ นี่ไงตาย ต้องระวังตัวข้างนอกด้วยนะครับบางทีมันเราม้วนอยู่แบบนี้นะมันจะล้อมเราได้นะครับ สีเขียวครับกินครับ หวานหมูตรงนี้ไม่มีใครกินกูกินเองครับนะตอนนี้ 4,000 แล้วคุณผู้ชมหวานปากมาเดินเล่นนิดเดียวสีฟ้า สีฟ้าตาย เอ๊ะเป็นไงเป็นไงไอ้หนอนจิ๊กซอหนอนจิ๊กซอหนอนจิ๊กซอ นี่ครับศพซากศพสีเขียวยังอยู่สีชมพูก็ยังอยู่ 5,000 แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ งอ ทำไปได้ เอาไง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  ไงตายตายไปดิ เอ้ยข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย เอ้ยลืมดู มัวไปดูไอ้ตัวข้างล่างมัวไปดูไอ้หนอนยิ้มโอ้โห 5,600 ตายเลยโอ้โห ไม่น่าเลย เฮ้ย เอาละคุณผู้ชมครับก็เป็นว่า สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันหลังผมจะมาพยายามใหม่นะเอาให้ได้ พยายามไม่ได้1 ใน 10อ่ะวันนี้ก็บอกก่อนแล้วกันเนื่องจาก กำลัง render คลิปแล้วก็อัปโหลดคลิปนะครับก็ คุณผู้ชมคนไหนรอดูก็ ฝากติดตามมาด้วยนะสำหรับ part นี้ก็เอามาเรียกน้ำจิ้มกันนะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วิดีโอรายการมาชมไลค์ของเราก่อนนะครับบ๊ายบาย